สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะถ้าไม่อยากให้รถท่านเกียร์พังนะครับ ต้องทำทุกๆ สามหมื่น กิโลนะครับ สองหมื่น ถึง สามหมื่น โลนะกำลังดีนะครับ หรือว่าใครจะเลยไปถึง ห้าหมื่น โลก็พอไหวนะครับนะแต่ว่าต้องทำนะครับ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับสำหรับรถเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้นะครับย้ำนะครับเกียร์ออโต้ถ้าเกียร์ธรรมดานี่อาจจะสัก ห้าหมื่น ทีนึงก็ได้นะครับนะหรือแล้วแต่ตามอายุการใช้งานนะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยเกียร์ออโต้เนี่ยเราจะถ่ายทุกๆ ถ้าถ่ายบ่อยยิ่งบ่อยยิ่งดีครับนะก็เช่นตัวนี้นะครับแกลลอนหนึ่งมันไม่เท่าไหร่อะครับนะแกลลอนหนึ่งไม่ถึงพันนะครับนะ เอ่อสนนราคาราวๆสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ว่าถ่ายบ่อยๆก็ดีครับ อาจจะถ่ายทุกๆสองหมื่นถึงสามหมื่นกิโลก็ได้นะครับนะสักสามหมื่นนะครับกำลังดีนะครับ ซึ่งน้ำมันเกียร์ตัวนี้นะครับนะสั่งมาใน Lazada นะครับนะก็มีให้สั่งหลายเจ้าเลยครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถ่ายกันเลยนะครับ เป็นของปตทนะ นะครับใช้ตัวนี้นะครับนะ ปกติจะใช้ประมาณสัก สี่ลิตรนะมั้งครับประมาณสี่ลิตรนะฮะสี่ลิตรหรือสามลิตรกว่าๆนี่แหละครับนะ แต่นี่มันแกลลอนห้าลิตรนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับนะนี่หารูก้านวัดก่อนนะครับ การวัดอยู่นี่นะครับอย่าเพิ่งไปเปิดมันนะครับ มาคลายน็อตข้างล่างก่อน นี่ครับน็อตข้างล่าง นะ สังเกตเห็นที่ไหลโจ๊กนั่นนะครับ นะ นี่นะครับ เสร็จแล้วจึงมาเปิดตัวนี้ นะครับเปิดยกขึ้นนะ นะน้ำน้ำมันก็จะไหล นะไหลมากกว่าเดิมนะครับ ต้องทิ้งระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับจนกว่าจะหยุดไหลนะ ทีนี้พอเราถอดมาแล้วปั๊บเนี่ย น็อตนี่นะครับต้องมาดูนะครับนะ มาดูคราบ ว่าสึกหรอมากไหม นะ มีเขม่ามี ผงเหล็กติดมามากไหมมีเศษใหญ่ๆไหมนะครับถ้ามีเศษใหญ่ๆก็น่ากลัวครับนะถ้าไม่มีเศษใหญ่ๆก็ไม่เป็นไร นะครับ นะ สักสองหมื่นโลสามหมื่นโลก็ถ่ายแล้วครับนะ มันไม่แพงมากนะครับ นะพอจะถ่ายได้นะครับแล้วก็อีกอย่างถ่ายบ่อยก็น้ำมันมันใหม่นะครับมีสารพวกเอ่อหล่อลื่นพวกเอ่อ รักษาซีลยางรักษาอะไรพวกนี้นะครับนะมันก็ยังใหม่อยู่ คงประสิทธิภาพได้ดีนะครับนะกับอุณหภูมิการทำงานนะครับ พอยิ่งเก่าไปมันก็ยิ่งเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลงนะครับนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอให้ถึงอายุครบกำหนดหรอกครับนะถ่ายก่อนเองได้เลยนะครับนะยิ่งจะถ่ายเองได้นี่ยิ่งสบายเลยครับ นะแล้วก็นานๆไปทำ flushing สักทีหนึ่ง นะครับ ครับ จากนั้นก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ อ๋อยังหยดติ่งๆอยู่เลย อ่าคราวนี้หยุดหยดแล้วนะครับ อ่าก็ขันน็อต ใช้ประแจเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ เอาแค่พอตึงมือนะครับ นะถ้าขันแรงเดี๋ยวขาด นะครับ ก็ดูสีน้ำมันเกียร์นะ สีไม่ค่อยโสภาเลยนะครับ <laughs> จากใสๆนะนะแดงๆดำๆนะครับนะเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคราวนี้เราก็ใส่ของใหม่เข้าไปครับ ของผมใช้ประมาณสามลิตรนะครับ จริงๆมันมีตกค้างอยู่ข้างในอยู่แล้วนะครับ ออกไม่หมดหรอกนะครับ ถ้าจะให้หมดจริงๆต้องทำ flushing ครับ flushing ก็คือการเอาน้ำมันเกียร์เก่ามาฟอกนะครับ ดูดออกมาให้หมดแล้วฟอก พูดง่ายกรองนะครับ กรองจนใสสะอาดดีนะครับ ไม่มีคราบอะไรเลยนะ นั่นนะครับ สมบูรณ์ แต่อาศัยเราใช้เองถ่ายบ่อยๆก็ได้ครับ ไม่เป็นไรนะ สองลิตร โอเคนะครับ อ่าโอเคแล้วครับอ่า ค่อยใส่ขึ้นมาหน่อยนะ อ่าก็เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยครับนะวิธีการถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับด้วยตัวเองเป็นไงครับง่ายไหมครับนะแต่ว่าอาจจะต้องใช้ทักษะทางช่างนิดหน่อยนะครับนะสำหรับเรื่องกรองนะครับมีคนถามผมมากรองกรองเกียร์นะครับนะ ตรงนั้นนะครับ ถ่ายไปสักครั้งสองครั้งค่อยไปล้างก็ได้ครับ อาจจะล้างหรืออาจจะเปลี่ยนเลยก็ได้นะตรงนั้นเนี่ยมันต้องถอดแข้งออกมานะฮะซึ่งค่อนข้างจะเรื่องยาวก็ท่านคงไม่สามารถทำเองได้นะครับหรือถ้าใครมีทักษะทางช่างก็ทำเองได้ครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ